ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้นำผลงานการแปลในครั้งนี้มาพากย์เสียง หากว่าใครสนใจอยากจะไปติดตามผลงานของผู้แปลแล้วก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค งั้นเราไปกันเลยดีกว่ากับ Zenbu Kimi no Sei ตอนที่ สิบสี่ วันนี้นายอยากที่จะอาบน้ำด้วยกันกับฉันไหม อะ อาบน้ำด้วยกัน กครับ อะอะไรกัน จริงๆแล้วนะ คือว่าวันนี้ฉันได้หนังสือมาจากคุณคิมูระสั่งมานะสิ คำแนะนำเหรอครับ อย่างนี้นี่เอง เธอก็บอกผมเหมือนกันว่า ให้ลองทำแล้วก็เลียนแบบดูว่าคู่รักคนอื่นทั่วโลกเขาทำกันยังไงบ้าง แล้วคิดว่ายังไงบ้างล่ะ นายพอจะช่วยแกล้งทำเป็นคู่รักกับฉันได้หรือเปล่าล่ะ นายเป็นคนเดียวเลยนะ ที่ฉันจะขอร้องให้ทำเรื่องแบบนี้ได้นะ แกล้งทำเป็นคู่รักกับรุ่นพี่งั้นหรอ ทำอะไรแบบนั้นสินะ สิ่งที่คิดไว้ เออ พวกเขาตัดสินใจแล้วว่าต้องการแบบนี้ ถึงผมจะไร้ประสบการณ์ แต่ก็ช่วยปฏิบัติกับผมดีๆหน่อยนะครับ ขอบคุณนะเรียวคุง ถ้างั้นเราก็ไปอาบน้ำด้วยกันเถอะนะ ทำไมตัวเลือกนั่นถึงเป็นอันดับแรกของรุ่นพี่ได้ล่ะครับ เอ้ย อ่า คือว่าห้องน้ำมัน ห้องน้ำมันเล็กเกินไปนะครับ เอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะเรียวคุง มันเป็นช่วงหยุดฤดูร้อนไม่ใช่หรอ คงไม่มีคนหรอกมั้งนะ เอ๋ ที่นี่นะ ช่วงหยุดฤดูร้อนน่ะ จะไม่มีนักเรียนไม่กี่คนเองนะ ถ้าเกิดว่าพวกเราไปโน้มน้าวใจคนที่ดูแลหอพักได้แล้วก็นะ เราก็จะได้อาบน้ำด้วยกันได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่มีทางที่มันจะไม่เป็นไรสักหน่อย สิ่งที่ฉันตัดสินใจไป อ้า ทุกอย่างมันมีลำดับเสมอนะครับ ผมไม่คิดว่าพวกเราไปถึงจุดนั้นแล้วนะครับ นั่นสินะ ฉันน่ะไม่เคยอาบน้ำกับคนอื่น ในที่สาธารณะมาก่อนเลยล่ะนะ แล้วก็ฉันก็อยากจะลองมันดูเฉยๆนะ แค่สักครั้งก็ยังดี เอ๊ะเอ๋ไม่เคยมาก่อนหรอครับ ตั้งแต่ที่เกิดมาพร้อมโรคเทียส มันก็มีหลายๆอย่างที่ เช่นบ่อน้ำร้อนกับห้องอาบน้ำสาธารณะที่ฉันเข้าไปไม่ได้นะ ถึงแม้ฉันจะเคยไปมาบ้างหลายครั้งแล้วล่ะนะ แต่ว่าฉันก็อยู่คนเดียวตลอดเลยละ แต่ถ้าเกิดว่าเรียวคุงไม่ชอบล่ะก็ รุ่นพี่ครับ ไปกันเถอะครับ ถ้าเกิดมีผมอยู่ทั้งคน ก็ให้ผมไปด้วยกันเถอะนะครับ นายแน่ใจหรอ ขอให้โชคดีนะ การตัดสินใจของฉัน นางงิสะจัง ฉันก็เคยอนุญาตให้เธอใช้ห้องน้ำสาธารณะใหญ่ได้อยู่หรอกนะ แต่ว่า เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าอยากจะเข้าไปกับคนอื่นนะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้วก็คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกใช่ไหมล่ะ แน่นอนสิ ถ้าพวกเธอไม่แหกกฎกันล่ะนะ อย่างไรก็ตาม ห้ามเปลี่ยนร่างล่ะ ถ้าเกิดเธอทำตอนเมื่อมีโอกาสอะก็ เธอก็น่าจะรู้ดี ใช่ไหมจ๊ะ ครับ เรากำลังจะตายแง่แง่อ้ายเราประหม่ากับเรื่องนี้จังเลยฮะ นี่จริงๆแล้วเราจะต้องเข้าไปกับรุ่นพี่จริงๆหรอ เพื่อเข้าไปอาบน้ำ เออ พร้อมกันสองคนโดยไม่ใส่เสื้อผ้า นี่เรียวคุว้า ไงเสียงเราก็แปลกไปล่ะ รุ่นพี่ ฉันพร้อมที่จะเข้าไปแล้วนะ เร็วๆสิเรียวคุง รีบๆถอดเสื้อผ้าออกเถอะนะ เออเออ ขอร้องละครับ ช่วยหยุดขออะไรแบบนั้น ให้มันดูเข้าใจผิดไปสิครับโอ้ยลามกเกินไปแล้ว เอ๊ะเอ๊ะนี่ฉันพูดอะไรแปลกๆออกไปหรอ เห็นไหมเรียวคุง มันออกจะโล่งสักขนาดนี้ แต่ว่ามันออกจะดูกว้างกว่าบ่อน้ำพุร้อนสินะ <laughs> ไม่เข้ามาหรอเรียวคุง ผมกำลังคิดถึงเกี่ยวกับตัวไอโซพอดยักษ์อยู่นะครับ กำลังพยายามให้ใจเย็นลง นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย ไหนๆพวกเราก็เข้ามาด้วยกันแล้ว เดี๋ยวฉันจะถูหลังให้นะ เอ๊ะเอ๊ะ มะมันไม่เป็นไรหรอกครับ รุ่นพี่ไม่ต้องทำก็ได้ อะไรกัน เวลาที่มากับคนอื่น จะต้องถูหลังให้ไม่ใช่หรอ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่อะคือว่าผม ไม่รู้ว่าคนรักกันเขาทำอะไรกันในห้องน้ำน่ะนะ ฉันมั่นใจว่ามันทำแบบนี้กันน่ะ งั้นมาเริ่มกันเถอะนะ โอเค เขาก็แค่อยากจะทำมันสินะ อืม ว้า อดทนเข้าไว้สิตัวเรา ก็แค่นึกถึงเจ้าแตงกวาทะเล นั่นเอาไว้ อืม เราจะเปลี่ยนร่างตอนนี้ไม่ได้นะเฟ้ย นายประหม่าหรอ มันเริ่มจะยากขึ้นมาแล้วจริงๆสินะ พอเถอะครับ ได้โปรดอย่าทดสอบการตัดสินใจของผมกับคำพูดที่ดูซับซ้อนของรุ่นพี่เถอะนะครับอ๋อ เอ๊ะ ขอโทษนะ นายก็เป็นเทียสมาสักพักแล้วใช่ไหมล่ะ นายก็ควรคุ้นเคยที่จะเห็นผู้หญิงเปลือยบ้างแล้วสิ มันก็มีจุดแตกต่างระหว่างเห็นของตัวเองกับของคนอื่นอยู่นะครับ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบนะ นายคิดแบบนั้นหรอ ตอนที่นายพูดแบบนั้น ตอนนี้ฉันดูจะอายหน่อยๆนะ เฮ้ย มันไม่แฟร์เลยนะครับ ถ้าเกิดรุ่นพี่ทำผมอายมาตลอดเลยนะ น่ารักจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เอ๊ะ ขอขอโทษ แบบนี้มันแย่แน่ๆ อย่าหันกลับไป เราต้องทำใจให้สงบก่อน คิดเกี่ยวกับเจ้าปลาฟริลเฮดนั่นเอาไว้สิเฮ้ยตัวฉัน นายอยากจะลองมันอีกครั้งไหม สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ รุ่นพี่ตามสบายได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนสิ อย่างน้อยก็ให้ฉันล้างให้เสร็จก่อนสิ รุ่นพี่ โอ๊ย อ่า เอ๊ะ เอ๊ะ ขอบคุณนะเรียวคุง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ มัน นุ่มจังแฮะ อ่าไม่อย่านะครับ เรียวคุงเนี่ย แข็งแรงจังเลยนะ แล้วก็มีกล้ามด้วย นี่คือเรียวคุงสินะ รุ่นพี่ เฮ้ เมื่อเวลารุ่นพี่ชอบใครสักคนขึ้นมาแล้วก็ รุ่นพี่เองก็อยากจะสัมผัสเขาขึ้นมานะครับ เอ๊ะเอ๊ะ อ่ นางหงีจัง ฉันได้ยินเสียงดังมากเลยนะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า คนดูแลหอพักนี่ ถ้าเกิดว่าเธอเห็นพวกเราในสภาพแบบนี้แล้วก็ เราต้องตายแน่ๆว้ายก็จบกันไปแล้วนะครับกับเส้นบุคิมโนเซอิตอนที่ สิบสี่ อ่า ตอนนี้จะติดเรทนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดป้ายบอกไว้ก่อนนะว่า อ่า มากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซ็นเซอร์ด้วย เพราะว่าอันตรายเกินไปจะช่องอาจจะบินได้เนื่องจากว่ามีเนื้อหาทางเพศเยอะเกินไป โอเค <laughs> งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับไซโย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไซโย รักทุกคนนะครับ